ระวังนะคะ ให้อาหารลูกหมาผิดวิธี น้องอาจโตมาไม่แข็งแรง อายุสั้นได้ วันนี้ดิฉันจะมาบอกค่ะว่าต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพันธ์ประเพณี ซี อี โอ บริษัท Pawdy Innovation หลังจากที่ดิฉันได้เรียนหลักสูตรโภชนาการอาหารสัตว์จากสถาบันในอเมริกาทำให้ดิฉันพบว่าคนเลี้ยงสุนัขกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อาหารลูกสุนัขผิดวิธีค่ะ ในช่วงวัยเด็กของน้องหมาจะเป็นช่วงที่เขาต้องการสารอาหารสูงมากนะคะ เพราะว่าน้องหมาโตเร็วกว่าคนถึง เจ็ด เท่าทำให้ถ้าคุณให้อาหารคนแบบนี้ หรือให้อาหารสำหรับหมาโตแบบนี้ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ ที่น้องจะขาดสารอาหารทำให้โตมาอาจจะมีโครงสร้างที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่แข็งแรงข้อต่อเสื่อมง่ายตอนแก่ สมองเติบโตไม่เต็มที่ อารมณ์ดุร้าย ไม่เชื่อง ฝึกยาก ภูมิต้านทานต่ำ ป่วยง่ายทำให้เราต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลบ่อยครั้งขึ้นค่ะ และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ดิฉันเชื่อว่าคุณคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกน้อยของคุณ ด้วยสาเหตุนี้นะคะทำให้ดิฉันรวบรวมทีมงานระดับประเทศ มาคิดค้นสูตรอาหารลูกสุนัขที่พ่อหมาแม่หมาอย่างเรามั่นใจได้เลยค่ะ ว่ามีสารอาหารเหมาะสมครบถ้วนกับลูกน้อยของเราอย่างแน่นอน เกิดเป็น Pawdy Supreme Meal สูตร Puppy and Mom ที่ลูกหมาตั้งแต่ สอง เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปี สามารถกินได้อย่างสบายใจ รวมไปถึงคุณแม่หมาที่กำลังตั้งครรภ์ก็เหมาะด้วยเช่นกันค่ะเพราะแม่หมาที่กำลังตั้งท้องต้องการสารอาหารมากกว่าหมาทั่วไป แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าพอใช้จริงแล้วเป็นยังไง เรามาฟังคุณหมวยเจ้าของฟาร์ม เค เจ Bully Camp ที่เป็นฟาร์มอเมริกันบูลลี่ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ต้องการโปรตีนเยอะกันนะคะ ว่าให้ Pawdy Puppy and Mom แล้วเป็นยังไง
สวัสดีค่ะหมวยนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม เค เจ Bully Camp ค่ะ เราเป็นฟาร์มน้องหมาสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะคะ สายพันธุ์นี้นะคะจะเป็นสายพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงค่ะ โครงสร้างที่ใหญ่ค่ะ ซึ่งน้องหมาสายพันธุ์นี้นะคะ จะต้องการสารอาหารมากกว่าสายพันธุ์อื่นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าขาดสารอาหารโตมาจะรูปร่างไม่ดี แล้วก็ไม่ได้มาตรฐานของสายพันธุ์ของเขาค่ะทำให้เรื่องอาหารนะคะ จึงสำคัญกับน้องๆมากเลยค่ะ แต่ก่อนนะคะ เราใช้อาหารนอกตลอดเลยค่ะ กลัวว่าถ้าให้อาหารไม่ดีพอนะคะ ก็จะไม่ได้ไซส์ตามมาตรฐาน แล้วน้องโตมาก็จะไม่แข็งแรงอะค่ะ มาตรฐานของเขาก็คือจะต้องโครงสร้างใหญ่นะคะบังเอิญเพื่อนที่ทำฟาร์มเหมือนกันนะคะ แนะนำให้กินพอดีค่ะ เพราะเขาบอกว่าลดรายจ่ายได้ค่ะ ลูกหมาเขากินดีแข็งแรงแทบจะประกวดได้เลยค่ะ เราเลยลองเลยค่ะ พอเดือนหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่าตัวแน่นขึ้นแล้วก็ขนสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ เนี่ยนะคะโตเร็วกว่าเพื่อนในคอกเลยค่ะ ทั้งเรื่องขนเนียนนุ่มนะคะ กล้ามเนื้อค่ะจะสังเกตว่าขึ้นเร็วกว่าเดิมค่ะ ขับถ่ายก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องหมาที่บ้านนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการถ่ายเหลวมากค่ะ ตอนนี้นะคะ ขับถ่ายเป็นก้อนอึก็ดีขึ้นค่ะ เราปลื้มอะค่ะ พอใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องขนนะคะ ทั้งเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องอึเลยค่ะ มั่นใจเลยค่ะว่าแบรนด์นี้ดีมากๆเลยค่ะ แถมแม่พันธุ์ที่กินก็ฟื้นฟูเร็วค่ะ กลับมาดูดีไวขึ้นทำให้เรายิ่งพอใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครต้องการให้ลูกหมาและแม่หมาสุขภาพดีเหมือนสุนัขในฟาร์มนะคะ แนะนำพอดีเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าอาหารลูกสุนัขมีผลกับพวกเขาขนาดไหน ถ้าคุณอยากให้ลูกหมาของคุณเติบโตมาแข็งแรงแบบสุนัขในฟาร์ม คงมีคำถามว่าพอดี้ราคาเท่าไหร่ Pawdy Puppy and Mom อาหารลูกสุนัขเกรด Upper Premium ราคาเพียงแค่ถุงละ สอง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษนะคะสำหรับท่านที่ซื้อตอนนี้เมื่อซื้อ สอง ถุงรับฟรีไปเลย คอร์สดูแลสุขภาพน้องหมาโดยผู้เชี่ยวชาญ ที่จะทำให้คุณสามารถดูแลลูกๆของคุณ ให้เขาได้เติบโตแข็งแรงสมวัย และมีอายุยืนยาว มูลค่า สองพัน บาท ตามด้วยคอร์สฝึกสุนัขโดยโค้ชเชาผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกหมาอันดับต้นๆของไทย ที่จะช่วยแก้ปัญหาน้องหมาปากเปราะขับถ่ายไม่เป็นที่ รวมถึงฝึกให้น้องนั่ง นอน ได้ตามใจคุณ ให้คุณมีกิจกรรมกับลูกสุนัขมากขึ้นไปอีก มูลค่า สองพัน บาท นอกจากนี้ยังมีคอร์สสอนทำขนมน้องหมา Pawdy Wonder Meal โดยคุณจี๊ดวันเดอร์ food stylist ชื่อดังของไทย ที่จะสามารถทำให้คุณรังสรรค์ขนมน้องหมาอย่างง่ายๆ ได้ที่บ้าน โดยใช้อุปกรณ์ที่มี รับรองว่าถูกปากเด็กๆทุกบ้าน เพราะคุณแม่ทำด้วยใจ มูลค่า สองพัน บาท และคุณยังจะได้รับของแถมพรีเมียมไม่ว่าจะเป็น กระปุกใส่อาหารมหัศจรรย์ ชามใส่น้ำและอาหารอัตโนมัติ ชามกันมด หวีแปรงสแตนเลสไปทันทีอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้มูลค่ารวม เจ็ดพัน บาท แต่คุณรับไปเลยในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรพิเศษได้เลยค่ะ แล้วคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเจ้าตัวเล็กจะกินได้ไหม อาหารจะเม็ดใหญ่ไปหรือเปล่า เพราะเราทำอาหารจากพื้นฐานของหัวใจคนที่เป็นแม่หมา เราจึงทำอาหารหมาเป็นรูปหัวใจขนาดเม็ดเล็กเพียงแค่ เจ็ดมิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้เราได้รับผลตอบรับที่ดีจากพ่อหมาแม่หมานับร้อย ว่า Pawdy Puppy and Mom กินง่าย กินอร่อย กินจนเกลี้ยงจานเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณอยากให้ลูกหมาของคุณสุขภาพดี แข็งแรง ขับถ่ายเป็นก้อน ขนสวย อายุยืนยาว คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ Pawdy Supreme Meal สูตรลูกสุนัขได้เลยค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวน้องหมาสุขภาพดีไปกับ Pawdy เหมือนพวกเขาเหล่านี้กันนะคะ อืม
อาหารที่เป็นสูตร low sodium เนี่ยระยะยาวเนี่ยสุนัขสามารถทานได้ด้วยก็รู้สึกว่าขนเขาเงางามขึ้นแล้วก็ร่วงน้อยลงให้น้องอ้วนทานแล้วก็จบทุกปัญหาเราก็สบายใจน้องหมาของเราก็สบายใจ
น้องหมากินทั้งฟาร์มนะคะ วิ่งเล่นกันสนุกสนาน แล้วก็ชอบกินแย่งกันกินเลยนะคะ ขนดีด้วยค่ะ
การขับถ่ายน้องก็ดีขึ้นมากค่ะ อึเป็นก้อน อึตรงเวลาค่ะ สุขภาพขนน้องก็ดีขึ้นค่ะ